สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราอยู่กับ Honda City ตัว Minor Change นะครับ โดย front ตัวนี้จะแตกต่างจากตัวเดิมนะครับ front ตัวนี้จะไม่มีช่องใส่ CD นะครับ และ front ตัวนี้ เราสามารถปลดล็อกโดยการใช้การกดปุ่มนะครับ โดยปลดที่ Speed Lock ให้ off นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการปลดล็อกนะครับ ว่าปลดแล้วเนี่ยสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายขั้นตอนการปลดล็อกก่อนเลยนะครับ ให้เรากดที่เครื่องหมาย power นะครับ กับกดคำว่า SRC นะครับ ไปพร้อมกันนะครับ จะขึ้นคำว่า speed lock นะครับ จะมีคำว่า speed lock อยู่ให้เราเลือกคำว่า speed lock นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกไปที่คำว่า off นะครับ พอเราเมื่อ off เสร็จแล้วให้เรา back กลับนะครับ กด exit นะครับ แค่นี้ก็เป็นการปลดล็อกหน้าจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมตัว HDMI wifi นะครับ โดย HDMI wifi ทางร้านเราเนี่ยเป็นของ Novel นะครับ ข้อดีของ HDMI ของ Novel ตัวนี้คือ จะเขียนเลยนะครับว่าสำหรับ car และทีวี และตัวนี้นะครับ สามารถเข้า YouTube ได้โดยที่ไม่ต้องโหลดแอปช่วยพวกวิดีโอทูบอะไรนะครับ ปกติ HDMI wifi ทั่วไปจะต้องโหลดแอปช่วยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ และตัวนี้ยังมีคู่มือที่เป็นภาษาไทย อธิบายทุกขั้นตอนรายละเอียด ทั้งเชื่อมต่อ iOS Android และโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็มีคู่มือภาษาอังกฤษพร้อมมีสเปคนะครับ สเปคก็เป็น RAM DDR3 นะครับ ส่งถ่ายข้อมูลแบบ 5G นะครับ Full HD ด้วยไม่สะดุด 1080p นะครับ ส่วนในกล่องก็จะมีตัว HDMI นะครับ มีสายเคเบิลนะครับสำหรับเวลาเราเสียบแล้วเนี่ย ตัวนี้จะให้ตัวได้เพื่อการกระแทกเพื่อการงอนะครับ ช่องพอร์ตงอนะครับ มีตัวช่องจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้แบรนด์จะเขียนว่า Novel นะครับ เมื่อมาด้านหลังเนี่ยก็จะมีเขียนว่า Faster Novel แล้วก็จะมีวอยเงินนะครับ ของแท้จะเป็นวอยเงินนะครับ เขียนว่า Novel นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ ขั้นตอนคือเราจะเสียบตัว HDMI นะครับ เข้าด้วยกัน เสียบตัวไมโครนะครับ เพื่อตัวจ่ายไฟนะครับ จากนั้นเราก็ไปเสียบที่ช่อง HDMI นะครับ แล้วก็ไปเสียบที่พอร์ต USB เพื่อจ่ายไฟให้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปเลือกที่คำว่า HDMI นะครับ เรารอการเชื่อมต่อของ HDMI นะครับ โอเค อันนี้เป็นหน้าตา HDMI แล้วนะครับ ก็จะมีตัว password สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ชื่ออุปกรณ์ Novel นะครับ เวอร์ชันก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่รองรับ iOS 10 เลย ลูกค้าที่ต้องการใช้ iOS ในวันข้างหน้านะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่า iOS เปลี่ยนแล้วจะใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ OTA อัปเดต auto เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ เปิด Wi-Fi นะครับ จะเจอชื่ออุปกรณ์เรานะครับ ให้เลือกนะครับ ใส่ password ครับ 1 ถึง 8 กดเข้าร่วมครับ เมื่อเข้าร่วมเสร็จแล้วให้เราสไลด์หน้าจอด้านล่างขึ้นนะครับ เลือกคำว่าจะมีคำสั่งว่า AirPlay นะครับ แต่ถ้าเราใช้บลูทูธอยู่นะครับ จะเป็นคำสั่งว่า 14 AHU นะครับ ให้เราเลือกคำว่า Novel นะครับ เปิดการสะท้อนจอ เมื่อขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเข้า YouTube ได้เลยไหม อันนี้เป็นแอป YouTube เลยนะครับ เราเข้า YouTube เราต้องการดู รายการต่างๆใน YouTube เราก็ search ได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการให้เต็มจอเราก็นอนนะครับ นี่เลยนะครับ ส่งถ่ายข้อมูลแบบ 5G นะครับ ไม่สะดุดเลยนะครับ Full HD เลย หรือลูกค้าต้องการที่จะแบบว่า ใช้ Google Map หรือฟังเพลงไปดู Google Map ไปนะครับ อันนี้เป็นแอปที่เราโหลดพวกวิดีโอนะครับ หรือหนังอะไรอย่างนี้เรามาเก็บไว้ในโทรศัพท์เรานะครับ เรากดเข้าไปให้มันเล่น ผมออกแล้วผมก็ ไปเข้า Google Map นะครับ Google Map ก็สามารถนำทางได้เลยนะครับ ครับ หรือลูกค้าต้องการเข้า Google Map ก็เข้าได้โดยตรงเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจยังไงครับ ก็ติดต่อได้ทาง ID Line เพจ Facebook ที่อยู่ด้านล่างเลยเลยครับ สามารถเข้ามาติดตั้งได้ทางร้าน หรือสามารถซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ